Bai Im Studio จะพาท่านผู้ชมมารับชมโขงช้างโขงเล็กๆนะครับ มีสมาชิกอยู่ประมาณ 5 ตัว กำลังเดินมาตามถนนนะครับ ทีแรกที่เห็นก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ นึกว่าได้เห็นแม่ด้วนกับน้องเวหา ซึ่งตอนนี้ก็ทราบข่าวว่าน้องเวหาและแม่ด้วนได้เข้าโขงเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเดินมาตามถนนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาพลบค่ำจึงมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ยังเข้าใจว่าเป็นแม่ด้วนกับเวหาครับ ที่ลูกศรชี้นะครับเหมือนแม่ด้วนมากนะครับ
เดินมาเหรอพี่
นี่ก็เหมือนน้องเวหาครับ เดินมากลางถนนเลยนะครับ
เดินมาเหรอพี่
ยังลุ้นระทึกใจอยู่นะครับ นึกว่าจะได้ถ่ายแม่ด้วนกับน้องเวหามาให้ FC ทางช่องได้รับชมกัน นี่เป็นบันทึกเหตุการณ์แรกๆตอนที่แม่ด้วนคลอดลูกนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็ได้ทราบข่าวว่าแม่ด้วนได้ปรากฏตัวพร้อมกับโขงอีกหลายตัวนะครับ ซึ่งการอยู่ในโขงก็ทำให้น้องเวหาได้รับความปลอดภัยมากขึ้น นี่ครับเป็นภาพใกล้ๆนะครับ ยิ่งดูก็ยิ่งเหมือนแม่ด้วนนะครับ แต่พอมาดูหางนะครับ สังเกตที่หาง จะเห็นว่าหางค่อนข้างยาวกว่าแม่ด้วนนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ใช่ แม่ด้วนครับตัวเหมือนตัวแม่ด้วนเลยตัวที่สอง
แม่ด้วนตัวสุดท้าย
แม่ด้วนตัวที่สองครับที่เห็นก้นน่ะ
ขนาดช่างภาพที่ถ่ายด้วยกันก็ยังเข้าใจว่าเป็นแม่ด้วนนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่ดูแล้วไม่น่าใช่นะครับ หางจะยาวกว่า
ใช่ครับแม่ด้วน
นะครับ ยังติดตามเฝ้ารอชมแม่ด้วนกับน้องเวหาครับ
โคตรโชคดีอ่ะ
หวังอย่างยิ่งว่าจะได้ภาพแม่ด้วนและน้องเวหาขณะอยู่ในโขง ซึ่งมีพี่ชายตัวตึงอย่างภูผา